ไม่มีเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ไม่มีเวลาว่าจะเป็นกลางวันกลางคืน กลุ่มเป้าหมายที่เราจะทำงานว่างเมื่อไรก็ต้องไป
อืมแล้วพี่มืดกะจะทำลักงานลักลักษณะนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ก็ถึงตอนนี้คิดว่าตายหนีกันไปข้างหนึ่ง เพราะว่า คืองานงานสังคมนั่นเป็นงานที่ ทำไม่เสร็จ
ชุมชนชาวไทยเบิ้งบ้านโคกสลุง ตั้งอยู่ใกล้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ปัจจุบันมีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านไทยเบิ้งโคกสลุง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ วิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี ของชาวชาติพันธุ์ไทยเบิ้ง
สมัยก่อนเนี่ยมันมีพรานในพรานสองพี่น้องเนี่ยไปนั่งห้างเพื่อที่จะยิงสัตว์ตอนกลางคืน พอถึงช่วงตอนเย็นๆก็ขึ้นห้างแล้ว พอในป่าเนี่ยพอเย็นมันก็มืดแล้ว ก็มีหญิงสาวหลงทางมา ก็มาก็มาขอความช่วยเหลือบอกว่าหลงทางมา แต่ในพรานเนี่ยไม่เชื่อ ก็ไม่ให้ขึ้นอ้อนวอนยังไงก็ไม่ให้ขึ้น แล้วก็ด้วยความกลัวนะในพรานก็กลัวว่าเป็นถ้าเป็นเสือสมิงแล้วก็จะไม่ปลอดภัยสองคนที่อยู่เนี่ยก็เลยตัดสินใจยิง ยิงหญิงสาวที่อยู่ที่ใต้ต้นไม้แหละพอยิงแล้วก็ ก็นอนอยู่ข้างบน ตอนเช้า พอตอนเช้า ตื่นมาก็มันไม่ใช่เสือสมิงก็เป็นหญิงสาวนอนตายอยู่ ก็เลย มาบอกคนในหมู่บ้านบอกผู้ใหญ่บ้านบอกอะไรเนี่ยไปก็ไปทำศาลเพียงตาไปให้ แล้วก็ตั้งตรงนี้เรียกเรียกตรงบริเวณนี้ว่าโคกสาวหลง ก็คือที่นี่ในปัจจุบันเราก็น่าจะเพี้ยนเสียงจากคำว่าโคกสาวหลงเนี่ยมาเป็นโคกสลุง
ขายไผ่จ้ะ
กบนาหรือว่ากบ
กบนะ
กบนาใครไปหา
มา อร่อยอันนี้ประจอม
หัว หัว
นี่ประจอมจ้า
เออ
ไม่ใช่กินแล้วลืม คือว่าอร่อยเลยลืมขยักไว้ให้ผัวกินดีผัวหมด
เมียกินแล้วลืมผัวเลย ปีเท่าไหร่เก้าแปดเนาะ ไฟไหม้ ไฟไหม้ไหม้หมดทั้งหมดตำบลเลยปลูกฝังเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องของปลูกฝังว่าไทยเบิ้งแต่ว่าวิถีแบบนี้เราเห็นมาตั้งแต่เกิด คนมันแบ่งปันกันไงคนสมัยก่อนเนี่ยไม่มีไม่มีว่ามีผักข้างบ้านผักตำไร่ตำนามาขายแบบทุกวันนี้ไม่มี ทำแกงทำอะไรที่บ้านก็ก็ตักไปให้ ตักไปให้บ้านโน้นวันนี้เวลาเขาแกงเขาก็จะตักมาให้เราบางทีเราแกงอย่างเดียวแต่ได้มีกับข้าวสองสามอย่างกิน
พ่อ พ่ออีกทีนึง มีเล่มเดียวเนี่ยกำลังจะทำฝักหยิกๆอยู่เนี่ยเข้าไฟตีกว่าจะได้รูปได้อะไรงั้นนะ ก็เกือบจะเป็นชั่วโมง
ไอ้ตัววิถีของชุมชนเองก็เปลี่ยนไปเยอะ คือวัฒนธรรมใหม่ก็เปลี่ยน อย่างเช่นคนอยู่ๆวันนี้ไม่มีตังค์พอพรุ่งนี้ไปรับเงินเวรคืนมีเป็นสิบล้านเอ้ยมีคนมีถึงสิบล้านบางคนมีห้าล้านบางคนล้านบางคนไม่ถึงล้านเนี่ย พอได้เงินมาก็ไปทำบ้าน ได้เงินมาไปซื้อรถ ปิกอัพซื้อมอเตอร์ไซค์ ถ้าคนไหนที่เขาพอมี คือมี สติปัญญาหน่อยที่ทำเป็นคนทำมาหากินเขาก็จะไปซื้อที่ทำกินที่ไร่ที่นาเนี่ยเขาไว้ ส่วนในพวกที่ไปซื้อไม่ได้ซื้อที่ไร่ที่นาไว้เนี่ยประมาณปีสองปีก็สตางค์ก็หมด ก็เลยมาดูว่าเออถ้างั้นเราจะมามาช่วยกันดูแล สังคม ดูแลชุมชนเราได้ยังไงก็มีมาทำเวทีประชาคมก็มาดูว่ามันมีบ้านเรามันมีทุนอะไรที่มันเป็นทุนดี อะไรที่มันเป็นปัญหา แล้วก็เราจะทำยังไงกันต่อกับบ้านเราเนี่ย อายุเท่าไหร่ละปีเนี่ย
เป็นที่ไหนมาแปดเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
มีสองคู่เลยอ่ะ
ของคู่ให้เลือกเลยมันเถอะ
เออ
อันนี้อันนี้ที่เนี่ยเป็นบ้านของลุงกะนะครับลุงกะลำไยจรนี่จะเป็น คนที่ไปสอนทำของเล่นพื้นบ้านจากใบตาล
ก็เลยฐานเอาทำรังเลยเอาดาวตัวนี้มาแทนเป็นรัง แล้วก็เอาเอานี่ตัวไข่เขา นี่ไข่เขา ไข่ แต่ตัวเขาเองเขาจะมานอนกกไข่ คาบปลาตัวนี้มาเผื่อว่าถ้าลูกออกมาก็จะได้เอาเอาปลาตัวนี้
เอาไปให้ลูกกิน
นั่นแหละ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นบุคลิกเราก็จะไม่ค่อยยิ้ม คือหน้าจริงอยากยิ้มก็ไม่ยิ้มเพราะว่าโดยบุคลิกกันเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็โดยโดยสันดานเราเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนจริงจัง คือถ้าถ้าทำเนี่ยทำ ตอนที่เรียนอยู่ก็เกพอเกออกมาอยู่แบบไม่เข้าบ้านเลยนะเนี่ยไม่มาที่บ้านเลยประมาณปีนึงเต็มเต็ม
โอ้โฮหมายถึงอยู่อยู่กรุงเทพเหรอครับ
ปีนึงนี่ไม่กลับบ้านเลย
หรือว่า
ไม่อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ฝั่งโน้นอยู่ในดง ไปช่วยก็ทำไร่ช่วยลูกน้าทำไร่อยู่ปีนึง
<laughs> โอ้โฮ
เอากลับมาก็ไปทำงานสหกรณ์อยู่สิบปี เป็นตั้งแต่ พนักงานไปจนถึงตอนนอกนี่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการคือมันไม่ใช่เราไง ก็มาทำงานชุมชนเริ่มไปประชุมข้างนอกฟังเขาไม่รู้เรื่องอยู่ประมาณปีนึงพอเริ่มเข้าใจเริ่มอะไรเนี่ยก็ไปเรียนรู้แบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆพอเรื่อยแล้วไม่รู้ว่ามันเข้าไปอยู่ในสายเลือดเราตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนนี้เขาชวนไปทำงานที่มหาลัยยังไม่ไปเลย ว่าไปอยู่ในระบบไม่ได้ จริงๆเราเห็นคุณค่าตัวเราเอง คือเมื่อก่อนเนี่ยเราเราไม่ได้เห็นคุณค่าว่าตัวเราเนี่ยมีคุณค่าเราถึงได้ไม่ได้ทำเรื่องอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับสังคมเท่าไหร่ คือเมื่อก่อนเนี่ยกินเหล้าเมายาหัวราน้ำเนี่ยกินแบบขนาดนั้นเลยแหละแต่ ถ้าถ้าจะทำหนังสักเรื่องชีวิตเนี่ยต้องแสดงอย่างคนอื่นแสดงไม่เหมือน <laughs> คืออิ่มใจแบบนี้มันเงินซื้อไม่ได้แต่ถ้าเราลงมือทำแล้วก็ความรู้สึกมันบอกเราว่ามันเรามีความสุข ห้าล้านสิบล้านเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงนะยังไงก็เหมือนได้ไปถูกหวยแจ็คพอตนั่นแหละ